สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสำหรับเดือนกรกฎาคมกัน โดยรวมแล้วในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะ อาจจะต้องมีการใช้กำลังภายในต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามาบ้าง แต่โดยรวมแล้วคุณยังเอาอยู่ ในเรื่องการงานนะคะ เดือนนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างท้าทายความสามารถคุณเกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่จะบีบให้คุณต้องเดินออกมาจาก comfort zone ของตัวเอง เพราะตัวของคุณน่ะไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากที่จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหา เช่น เพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานของเราลาออกจากงานและยังหาคนมาแทนไม่ได้ หรือไม่บริษัทก็มีการคัดคนออกและทีเนี้ยจำนวนคนมันไม่พอดีกับงานที่มี เลยทำให้คุณต้องทำหน้าที่อื่นไปพร้อมๆกับหน้าที่ของตัวเอง จะว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากสำหรับคุณเลยก็ว่าได้นะ เพราะคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องไปเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ถนัด แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้มีความมั่นใจว่าเราทำได้ดีพอ คุณคิดอะว่าตัวเองไม่เก่งพอไม่ดีพอที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เสียงของคนรอบข้างมันดังเกินไปสำหรับคุณ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร คุณก็เก็บเอาไปคิดทบไปทวนมา คุณเก็บทุกอย่างใส่ในใจ จนทำให้ตัวเองอะไม่มีความสุข เราอยากให้คุณมีความเชื่อมั่นนะ ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันหนักเกินไป รับไม่ไหวหรอก แต่มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น สิ่งสิ่งนี้เข้ามาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับคุณในการเดินต่อไปใน step ที่มันสูงกว่าในวันข้างหน้า เพราะจากไพ่แล้วอ่ะ ชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเร็วๆนี้ เรามองว่ายังไม่ใช่เดือนนี้หรอก แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้สูงเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในอีกเดือน 2 เดือนที่จะถึงนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือรวมถึงการเปลี่ยนตำแหน่งและ experience ในการทำงานยากๆตรงนี้ มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้คุณเอาชนะคู่แข่งไปได้ ตอนนี้เนี่ยเราเลยอยากให้คุณพยายามคิดในแง่ดีเอาไว้นะคะว่าความยากลำบากในตอนนี้มันทำให้คุณเนี่ยได้ทำความรู้จักกับตัวเองในรูปแบบที่เราเองก็อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำงานนี้ได้ด้วยอะหรือว่าเฮ้ยเรานี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ยสามารถอดทนกับตัว pressure ตัวความกดดันได้ขนาดทุกวันนี้นะคะ ส่วนคนที่กำลังหางานอยู่อ่ะอยากให้ใจเย็นนิดนึงเนาะ เพราะช่วงนี้ดูแลสถานการณ์มันยังไม่ค่อยเป็นใจให้คุณไปแบบราบรื่นเลยอ่ะ มันต้องมีอุปสรรคเข้ามาตลอด บางคนไปสัมภาษณ์งานอะไรเรียบร้อยแล้วอะแต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่พุ่งเข้ามาแล้วทำให้คุณอะชวดงานไป มันอาจจะทำให้คุณเกิดคำถามขึ้นกับตัวเองเลยนะว่าเฮ้ยตกลงแล้วที่เราไม่ได้งานตามที่เราต้องการเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเราไม่ดีพอสำหรับนายจ้างไม่ดีพอสำหรับบริษัทเลยเหรอ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้เป็นความผิดของคุณเลยนะคะมันแค่ยังไม่ถึงจังหวะของคุณเท่านั้นมันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้อ่ะมันไม่ได้เป็นดั่งใจขอให้คุณนะคะอดใจรออีกนิดนึงเนาะแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการถ้าต้องการงานใหม่คุณก็จะได้งานที่มันดีกว่ามีความมั่นคงมากกว่ามากๆนะคะเนี่ยไพ่ The Strength ขึ้นมาขอให้คุณเนี่ยอดใจอีกนิดนึงอดทนอดกลั้นนะคะแล้วความสำเร็จที่คุณคาดหวังเอาไว้ความมั่นคงที่คุณคาดหวังเอาไว้มันมาแน่ๆส่วนในเรื่องการเงิน ช่วงนี้มีโอกาสนะที่คุณจะได้เงินเข้ามาแบบลับๆก้อนหนึ่งเลยแหละเงินตรงนี้เนี่ยสามารถเข้ามาได้จากการพนันถูกหวยหรือว่าบางคนนะคะทำธุรกิจสีเทานะที่เราเนี่ยไม่สามารถจะไปเปิดเผยกับใครได้การเข้ามาของเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณมันโอเคมากขึ้นคุณมีความมั่นคงมากขึ้นอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ทำให้เราไม่ต้องไปนั่งลำบากอะไรมากมายนะ ในเดือนนี้ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าเงินที่เข้ามามันเข้ามานะแต่มันก็โดนจ่ายออกไปแทบจะทันทีเพราะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะมากโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการรักษาหน้าตาทางสังคมหรือว่าค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านนะคะบางคนอาจจะมีการรีโนเวทบ้านเนาะหรือว่าบางทีอย่างเงี้ย เรา work from home นะคะเราเจอล็อกดาวน์ไงมันไม่สามารถกำหนดได้จริงๆบางทีของมันก็เสียแอร์อาจจะพังหรือว่าพัดลมอาจจะพังอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราแบบไม่สามารถไปกำหนดได้นะคะ ส่วนในเรื่องความรักคนโสดนะคะ ช่วงนี้ดูจะมีความรักเข้ามานะเขาสามารถเข้ามาได้จากคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เรารู้จักเป็นสื่อกลางแนะนำให้ได้มาเจอกันคนที่เข้ามานะคะเขาสามารถเป็นชาวธาตุ ลมได้นะก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะหรือว่าจะเป็นชาวธาตุน้ำก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนชาวธาตุดินก็ได้ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรคือได้หมดทุกลัคนาราศีเลยอ่ะคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ ดูลึกลับซับซ้อนจังเลย มีความยากที่จะคาดเดา ออกแนวแบบน้ำนิ่งไหลลึกอะข้างนอกอาจจะดู friendly ดูเป็นมิตรเข้าถึงง่าย ดูเป็นคนที่เอ้ยอบอุ่นรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ลึกๆแล้วอะมันดูจะมีอะไรที่ complicate มากกว่านั้น คุณเองอะน่าจะ sense ได้นะคะว่ายิ่งรู้จักยิ่งก็เหมือนไม่รู้จักอะนะ คือเขาดูมีอะไรที่มันซ่อนเอาไว้อยู่มากกว่าที่เราเห็น และความใจดีความน่ารักที่เขาแสดงออกอะมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเลยก็ได้ แต่มันเป็นเหมือนฉากหนึ่งอะที่เขาโชว์เพื่อที่จะ please คุณเท่านั้น เพื่อทำให้คุณรู้สึก อุ๊ย คนนี้เป็นคนดีจังเลย มันก็เลยกลายเป็นว่า คุณอะ อยากที่จะเข้าไปค้นหา มันกระตุ้นคุณมากๆเลยตรงจุดเนี้ย มันกระตุ้นให้คุณอยากที่จะเข้าไปค้นหา อยากเข้าไปทำความรู้จักคนคนนี้ให้มากขึ้น แต่ อย่างหนึ่งนะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไป เราอยากให้คุณลองไปเช็คดูให้ดีๆนะ ว่าคนคนนี้เขามีอะไรที่ซ่อนอยู่แล้วไหม เช่น อาจจะมีคนรัก มีแฟน หรือไม่ก็มีคนที่เหมือนกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์แบบโอเพนแบบเปิด คืออาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะร่วมกันนะ แต่ ก็มีการคุยกันอยู่อะเป็นคนที่ หลายๆคนก็อาจจะรับรู้อะว่ากำลังคุยกันอยู่ หรือว่ามีการแบบสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย และเขาเองก็เข้ามาหาคุณด้วยในเวลาเดียวกัน มันมาไพ่อะหลายๆใบนะคะ มันมาแบบชัดเจนเลยอะว่าเขามีอะไรที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ภาพลักษณ์ดีๆ ภาพลักษณ์ที่สวยงาม นะคะ มัน เหมือนมีความลับอยู่เต็มไปหมดเลยในคนคนนี้ อยากให้เน้นหนักในเรื่องของการระวังว่าจะเกิดรักสามเศร้าขึ้นมา เอาจริงๆ ถ้าคิดจะคบกันแบบเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรเงี้ย มันโอเคเลยอะไม่ได้มีปัญหาอะไร คนคนนี้เนี่ยจะเป็นมิตรที่ดีให้กับเราได้คนหนึ่งเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดอยากที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแบบ คนรักนะ หรือว่ามี emotional attach ด้วยกันนะมัน ค่อนข้างที่จะ ยาก เรามองว่าคุณต้องเจอกับอะไรเยอะเลยที่เข้ามาทดสอบความอดทน เพราะคนที่เข้ามาเขาดูเป็นคนที่อย่างที่บอกอะมีความแบบ ซับซ้อนนะ แล้วก็มีความ manipulative ที่มันซ่อนอยู่ไว้ด้วยเหมือนกัน ดูไหลเก่ง ไล่จับยากมากๆอะและเขายังไม่พร้อมที่จะ settle down กับใคร เขาไม่พร้อมเลยที่จะมีสถานะแบบจริงจังกับใคร เขาคิดว่าตัวเองอะมีทุกอย่างแล้ว คนอื่นอะต้องไปง้อเขา เรารู้สึกว่าเขาอะให้ความสนใจในตัวคุณก็จริงนะ แต่มันออกแนวให้ความสนใจเพราะคุณต่างออกไป ในตอนแรกอะ่ะเขาเองก็มาแบบ flirt เล่นๆนะคะ ไม่ได้คิดจริงจังอะไร แล้วก็ค่อนข้างคาดหวังนะที่จะเห็น reaction ของคุณ อย่างน้อยก็ต้องเป็นการชื่นชมในความสำเร็จของฉันบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเกิดเป็นความพลิกผันที่คุณดูจะไม่สนใจ คุณค่อนข้างเฉยๆ คุณ treat เขาเหมือนกับที่คุณ treat คนอื่นทั่วไป ไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษ คุณไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันดันไปกระตุ้นให้เขารู้สึกสนุก เขารู้สึกท้าทายในการที่แบบวิ่งไล่ตามคุณ ตอนเนี้ยเขาอาจจะยอมวิ่งไล่ตามคุณ ทำทุกอย่างเลยเพื่อให้คุณใจอ่อน ยอมเปิดใจให้เขาก็จริง แต่เพราะการเข้ามา intention ของเขามันไม่ได้เคลียร์มาตั้งแต่แรกอะเราเลยอยากให้คุณพยายามดูดูกันไปก่อน เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักกันไปก่อน ให้เวลา ในการตัดสิน ให้เป็นตัวตัดสินให้คุณอะนะคะว่า ตกลงแล้วอะเขาคิดอยากที่จะจริงใจกับเราจริงๆ ไม่ได้เป็นการเข้ามาเพื่ออยากที่จะเอาชนะ อย่าเพิ่งอินไปกับคนคนนี้ ไม่อย่างนั้นเราเองอะมีสิทธิ์สูงเลยที่จะต้องแบบเจ็บหนักนะจากความไม่จริงใจของเขา ไม่จริงจังของเขานะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มหน่อยเนาะว่าไพ่ Oracle เขาอยากที่จะบอกอะไรกับเรา ไพ่ใบแรกนะคะ Imrama Keep an open mind. This could be the one แล้วก็ waiting นะคะ คนที่เข้ามาเขาไม่ได้แย่เลยนะ คือมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยแหละ เขา treat คุณดีมาก มีการดูแลเอาใจใส่ take care คุณอย่างดี อย่างที่ตัวของคุณเนี่ยไม่เคยได้เจอมาก่อน จนทำให้คุณอดคิดไม่ได้แหละว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา เขาคือคนที่เราอยากที่จะมีอนาคตร่วมกัน แต่ว่าต้องไม่ลืมนะว่าเราเองก็ต้องพยายามที่จะ play safe อะคือพยายาม save ใจตัวของเราเองด้วยเนาะ ก่อนที่เราจะยกใจให้ใครอย่างน้อยที่สุดอะ เราควรที่จะไปดูให้ดีไปเช็คให้ละเอียดว่า เอ้ย เขามาดีไหม เราจะได้ไม่ต้องเสียใจเสียเวลาทีหลัง ถ้าคุณไปเช็คแล้ว แล้วดูว่า เออ มัน clean นะ มันเคลียร์นะ อย่างน้อยอะ คนคนนี้สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปได้ถึงขั้นที่ว่าแต่งงานมีสถานะที่มัน official ด้วยกันได้นะ เพราะไพ่เขาขึ้นมานะคะ อยากให้ไปเช็คให้ดีๆก่อน ซึ่งเราอะอยากให้เป็นเคสที่คุณสมหวังในความรักนะคะ ไม่ได้อยากเห็นว่าคุณต้องมานั่งเสียใจทีหลังหรอก สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงเวลาที่ผ่านมามันดูน่าอึดอัด ต่อไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่เนาะ เวลาที่เจอกันนะมันต้องมีเรื่องให้ทะเลาะให้ต้องผิดใจกันตลอดเลย เพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อีโก้สูง ไม่ยอมรับความผิดพลาดหรือว่ารับไม่ได้ที่ คนอื่นมองเห็นจุดด้อยของตัวเอง จนทำให้ทั้งสองคนน่ะไม่ค่อยอยากที่จะเจอหน้า ไม่ค่อยอยากที่จะคุยกันสักเท่าไหร่ คนรักของคุณนะคะ เขาสามารถเป็นได้ทุกชาวลัคนาราศีเลย เรามองว่าคุณทั้งคู่รู้นะว่าสถานการณ์มันมีความคุกรุ่นอยู่มาก เลยพยายามไม่เจอไม่คุยกันเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกัน ระยะห่างระหว่างคุณสองคนตรงนี้นี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจ คือมันมีความรักระหว่างคุณทั้งคู่อยู่ แต่ตอนนี้ ประเด็นคือมีคนที่พยายามจะเข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่อยู่ เขารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่อ่ะมันค่อนข้างเปราะบาง เลยทำให้อยากที่จะมา take control คืออยากที่จะมาทำให้มันเป็นไปตามใจของเขา โดยเฉพาะ บุคคลในครอบครัวนะคะ ตรงเนี้ย สามารถเป็นครอบครัวของคนรักนะ ที่เขาไม่ได้แฮปปี้กับเรา 100% อยากให้คุณระวังหน่อย ว่าครอบครัวของคนรักโดยเฉพาะ คุณแม่หรือว่าญาติที่มีอิทธิพลมากๆอ่ะเขาจะไปดึงเอาบุคคลที่3เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับคนรัก ตัวครอบครัวของคนรักอ่ะเขาดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย ออกแนว ถือหน้าถือตาทางสังคมเป็นสำคัญนะคะ เขามองว่าตัวคุณอ่ะไม่ได้ดีเท่าบุคคลที่3ออกแนวแบบลุกดาวอ่ะ ดูถูกดูแคลนครอบครัวของคุณด้วยซ้ำว่าไม่มีอะไรที่จะไปเทียบเท่าพวกเขาได้เลย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีพรสวรรค์ในการทำหากินนะ เขาไม่ปฏิเสธหรอกว่าคุณเก่ง แต่ background ของคุณนะคะ พื้นเพของคุณ เช่น นามสกุล อาชีพที่คุณทำ หรือแม้กระทั่งอาชีพของพ่อแม่คุณ มันไม่ได้มาช่วยเชิดหน้าชูตาให้พวกเขาได้อะ แต่กับบุคคลที่3มันเหมือนกับมาจากครอบครัวที่เกี่ยวข้องกัน มี background อะไรทุกอย่างที่เขารู้สึกว่ามันเงินต่อเงิน มีแต่ผลประโยชน์ที่จะได้รับอะและเขาไม่อายใครที่จะแนะนำว่าคนคนนี้เป็นใครให้บุคคลอื่นได้รับรู้ ที่ผ่านมาครอบครัวของคนรักอะ พยายามนะที่จะเข้ามาแทรกกลาง แต่เพราะว่า คุณ กับคนรักอะ มันมีความพยายาม มีความ determine มากๆเลยว่าเราอยากที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน ไอการแทรกกลางของเขาอะไม่ว่าจะทั้งคำพูดหรือว่าการแสดงออกที่อาจจะโชว์ออกมาว่าไม่ได้ชอบเรานะ ไม่ได้ต้อนรับเราเลย มันไม่ได้ส่งผลมากนะคะ คุณทั้งคู่สามารถจับมือกันผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ แต่พอมาถึงวันนี้อะที่คุณมีกำแพงระหว่างกันขึ้นมา มันเลยทำให้การเข้ามาของบุคคลที่3กลายเป็นคำว่าน่ากลัวไปเลย เพราะต้องไม่ลืมว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันค่อนข้างเปราะบาง และพร้อมที่จะแตกหักได้ง่ายถ้ามีอะไรเล็กๆน้อยๆมากระตุ้น และบุคคลที่3ตรงนี้เขาดันมีแรงสนับสนุนจากครอบครัวด้วยไง มันเลยทำให้ เรารู้สึกว่ามันยากอะแล้วตัวของเขาอะก็ยอมอ่อนให้คนรักของคุณด้วย คนรักของคุณเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างรับไม่ได้อย่างที่เราบอกอะเขาค่อนข้างรับไม่ได้ที่มีคนมาบอกว่าถึงจุดอ่อนของเขา แล้วบุคคลที่3อะออกแนวแบบหัวอ่อนอะยอมให้คนรักของคุณเป็นผู้นำและเขาเองยอมเป็นผู้ตาม เลยทำให้สามารถเข้าไปสร้างความประทับใจในใจคนรักของคุณได้อย่างง่ายดายเลย ถ้าสมมติคนรักของคุณไม่เข้มแข็งพอเราว่าจบเลยเหมือนกันนะเนี่ย เราคิดว่าคุณกับคนรักควรที่จะต้องมีการหันหน้าเข้ามาคุยกันให้มากกว่านี้เนาะ ก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะล้าวไปจนถึงขั้นที่ว่าไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้ ตอนนี้อ่ะความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ดี แต่มันก็ไม่ได้แย่นะคะ อยากให้พยายามจำเอาไว้ว่าสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักไปต่อข้างหน้าได้ก็คือการให้อภัยกันและกัน คุณและเขาต้องยอมที่จะถอยกันออกมาคนละก้าว ยอมลดอีโก้และยอมรับว่าเราทุกคนอ่ะมันมีข้อด้อยได้หมดนะ เราสามารถที่จะทำข้อผิดพลาดได้ ไม่มีใครหรอกที่จะเก่งไปหมดทุกเรื่อง ไม่มีใครที่จะ perfect ที่สุด การกลับมา reconnect ของคุณทั้งคู่อ่ะ มันจะทำให้ ค่อนข้างยากอ่ะในการที่จะมาแทรกกลางนะคะของคนอื่น อยากให้คุณกลับมาคุยกันนะ แล้วทุกอย่างมันจะโอเคขึ้น เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากที่จะบอกอะไรเราหรือเปล่า สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็น Butterfly Flirt Retreat แล้วก็ It is safe for you to love นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันยังมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะ คุณทั้งสองคนเนี่ยยังมีความรักยังมีความผูกพันให้กัน เพียงแต่ว่ามันยังมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันที่มาทำให้คุณต้องห่างไกลกัน ถ้าคุณสามารถที่จะปรับเรื่องนี้ไปได้อะมันจะทำให้หลายๆปัญหาจบลง และทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่กลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนกรกฎาคมนะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ตรงทั้งหมด อย่างมากสุดก็อาจจะ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เราอยากให้คุณฟังแบบสนุกๆกันดีกว่า ประมาณว่าฟังเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางการใช้ชีวิต ถ้าไพ่ออกมาแล้วเรารู้สึกว่าไม่สบายใจเลยอะไพ่มันดูแบบซีเรียสจังเลย เราอยากให้คุณคิดเอาไว้นะคะว่าระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหาย แต่ก็อย่าเชื่อจนถึงขั้นที่ว่าเราเองรู้สึกว่า เราไม่มีความสุขเราเครียดเกินไปอะนะอยากให้ใช้สติให้มากๆในการรับฟังรับชมนะคะถ้าคุณชอบสไตล์การพยากรณ์ของช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปต่อไปค่ะ